สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ในรายการ RineFineCH Channel ตอนนี้อยู่กันในช่วงคุยกันชิวๆนั่นเองนะครับนะคุยกันชิวๆสัปดาห์นี้ครับผม วันนี้ผมก็จะไม่ได้มาคุยกันเกี่ยวกับอนิเมะซะทีเดียวนะครับนะ หรือเป็นภาพยนตร์ซะทีเดียวก็จะเป็นคุยกันในเรื่องของสตูดิโอที่ทำแอนิเมชันนั่นเองนะครับนะก็เนื่องจากสตูดิโอนี้นะครับในช่วงของซีซั่น Winter Season 2022 ที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างจะ top form นะครับนะ ก็จะคุยกันเกี่ยวกับสตูดิโอของ Clover Works Studio นั่นเองนะครับนะก็ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ RineFineCH Channel เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะ มาสำหรับซีซั่น Winter 2022 นี้นะครับนะ หลายคนอาจจะงงนะครับว่าซีซั่นคืออะไร ซีซั่นนี่คือช่วงฉายนะครับนะ Winter Season ของปี 2022 ก็คือช่วงฉายของเดือนมกราคมปี 2022 ถึงเดือนมีนาคมปี 2022 นั่นเองครับนะ ก็จะเป็นช่วงฉาย 12 สัปดาห์ในของอนิเมะนะครับนะ ฉายอนิเมะ ซึ่ง Clover Works Studio เนี่ย ก็ในซีซั่น Winter เนี่ย เขาก็ได้ส่งเข้าประกวดถึง 2 เรื่องกันเลยทีเดียวนะครับนะ ก็คือเรื่องแรกก็คือหนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพลย์นะครับ แล้วก็เรื่องที่ 2 ชุดกะลาสีของอาเคบิจังนะครับนะ ซึ่ง 2 เรื่องนี้นี่ทำออกมาได้ top form สุดๆเลยนะครับนะสำหรับClover Works Studio ในปีนี้นะครับนะ ถือว่าเป็นการกู้ศักดิ์ศรีของสตูดิโอของเขาจากปีที่แล้วเลยนะครับนะ ปี 2021 ที่ได้ฉายอย่าง The Promised Neverland แล้วก็ Horimiya ไปนะครับนะ ซึ่งโดนวิจารณ์แบบยับๆเลยนะครับสำหรับ 2 เรื่องนั้น โดยเฉพาะ Horimiya นะครับนะที่เขาเรียกว่าโดนด่าจาก fanboy ชาวมังงะมากๆเลยนะครับนะ เพราะว่าเขาได้ตัดเนื้อหาส่วนที่สนุกสนุกของมังงะออกไปเยอะเลยนะครับนะ ซึ่งตอนแรกผมก็ดูแล้วก็ชอบนะครับโฮริมิยะแต่ว่าพอได้ไปอ่านมังงะจริงตามจริงๆครับนะก็เห็นได้ว่าอุ้ยตัดออกไปเยอะจริงๆนะครับนะ นั่นแหละฮะก็ทำให้ปีนั้นได้โดนวิจารณ์ยับๆเลยสำหรับ Clover Works แต่มาปีนี้ครับ โอ้โหถือว่าทำได้ติดตราตรึงใจมากๆเลยอะเริ่มกันที่หนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพลย์กันก่อนเลยแล้วกันนะครับนะผมบอกไปก่อนว่าหนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพลย์แล้วก็ทั้งชุดกะลาสีของอาเคบิจังผมได้ทำคลิปแนะนำไว้แล้วนะครับแล้วก็สามารถหาดูได้ตัวไอด้านบนขวามือนะครับนะโอเค อ่ะเรื่องไปที่หนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพลย์ หนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพลย์นี่เป็น แอนิเมชันที่ถือว่ามาแรงที่สุดในซีซั่น winter เลยนะครับนะ คือเอาจริงๆผมเห็นตั้งแต่ตัวอย่างตั้งแต่ประมาณ กลางปี2021ประมาณนั้นนะครับนะผมเห็นตัวอย่างก็รู้แล้วครับว่าไอ้เรื่องเนี้ยแม่งดังแน่ๆนะครับนะ ซึ่ง ก็ดังจริงๆอ่ะในหมู่ของชาวอนิเมะทั้งหลายนะครับแล้วก็ ทำออกมาได้ถือว่าดีแล้วก็เคารพต้นฉบับที่เป็นมังงะมากๆเลยนะครับนะ ก็ ทั้งเรื่องของแสงเรื่องสีที่ใช้ เรื่องมุมกล้องเพลงที่เลือกใช้ ในจังหวะต่างๆทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับนะ ผมชอบเรื่องนี้เหมือนกันนะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ดีนะครับนะ โอเคแล้วก็อีกเรื่องนึงครับเป็นชุดกะลาสีของอาเคบิจังนะ เรื่องนี้นี่ ผมก็ ชอบมากกว่าหนุ่มเย็บผ้าอีกนะครับในซีซั่นนี้เพราะว่าด้วยเรื่องของคุณภาพของงานภาพที่ทำออกมา ได้ค่อนข้างจะดู มีสีสัน สวยงามเล่นแสง แล้วก็ การ ทำเรียบเรียงเนื้อเรื่องเรียบเรียงความน่าสนใจถือว่าทำได้ดี ทั้งสองเรื่องเลยนะครับนะแล้วก็ ใน แต่ละเรื่องเนี่ย ทั้งสองเรื่องนี้ทำ ตอนจบ ก็คือตอนที่12ครับทำได้ดีทั้งสองอันเลยนะทำได้ดีมากๆเลย คืออีกเรื่องนึงก็เป็นฉากจบที่ ทิ้งไว้ภาคต่ออีกอันนึงก็คือจบที่จบได้เลยนะครับนะ Akebi-chan นี่อาจจะจบเลยนะครับนะอาจจะไม่มีต่อแล้วหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่า หนุ่มเย็บผ้าเนี่ยก็ น่าจะมีต่อนะครับแต่ว่าอีกหลายปีหน่อยเพราะว่า อนิเมะจบเนี่ย มังงะที่กำลังดำเนินเรื่องอยู่ตอนนี้เนี่ยก็ห่างกันไม่มากนะครับนะก็อาจจะให้มังงะทิ้งไปยาวๆก่อนอนิเมะถึงจะค่อยมานะครับก็อีกสัก 2-3 ปีอะ ในซีซั่น2รอได้อยู่แล้วนะครับนะสำหรับผม โอเคครับก็ มาคุยกัน Clover Works กันต่อ Clover Works เนี่ย ทั้งสองเรื่องนี้ถือว่า มีอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นแล้วก็ค่อนข้างจะชื่นชอบเลยคือการนำ 3D มาใช้นะครับนะนำ 3D มาใช้ ในการขยับร่างกายตัวละครนะครับนะซึ่งทำออกมาได้เนียนตานะครับ คือส่วนใหญ่อนิเมะส่วนใหญ่ที่เป็นอนิเมะ 2D ก็อาจจะมีผสม 3D มาบ้างนะครับแต่ว่าเขาจะทำออกมาได้ไม่เนียนเท่านี้นะครับนะซึ่งอันนี้ออกมาได้เนียนตามากๆเลยนะครับนะสำหรับ 3D การใช้ 3D นี่คือเขาเรียกว่าเหมือนเป็นการลดต้นทุน แล้วก็ลดเรื่องของงานวาดมือด้วยนะครับนะก็ มันเป็นการลดต้นทุนแต่ว่ามันทำได้ออกมาได้เนียนตาก็ถือว่าทำมาได้ดีมากๆเลยนะครับนะ ระดับ Clover Works Studio คือผมย้อนกลับไปดูโฮริมิยะ ก็หรือแม้กระทั่งย้อนกลับไปดูBunny Girl Senpai เองก็ตามนะครับนะ Clover Works ไม่ค่อยใช้ 3D นะในช่วงนั้น แต่พอมาปีนี้ เขามาใช้ 3D ก็ถือว่าดีมากเนียนนะครับนะ ก็ถือว่ากู้ศักดิ์ศรีตัวเองแล้วกัน Clover Works จากปีที่แล้วที่ยับยับเลยนะครับนะ อ่ะก็ คลิปคุยกันชิวๆสำหรับอาทิตย์นี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับ ก็ คุยกันชิวๆนะก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับนะก็ Clover Works ก็ถือว่าได้รับคำชมจากผมไปแล้วกันนะครับนะถึงจะเป็นเสียงเล็กๆจาก channel YouTube น้อยๆ อันนี้นะครับนะ แต่ก็ ขอชื่นชมในผลงานของพวกคุณนะครับนะ Clover Works Studio นะ โอเค ก็ ใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะครับนะ ถ้ามีอะไรคุยกันก็คอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างเหมือนกันนะครับนะ โอเค ไว้เจอกัน บาย